เพลงนี้ เปิดให้คุณนะคุณวิก
ไซส์ 42 เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ เริ่มลุยกันได้เสียที
Yo, I'm living in this time behind enemy lines, so I got mine, I hope ya.
22 มีนา ถึงเวลาท้าดวลละ ถ้านายชนะ นายจะเป็นอิสระ
And when I see you, I'ma take what I want, so
อาเมน
you ain't real, hope ya. Y'all feel the wrath of
เหยียบสภาสูง ให้จมวิก
Many try, many die if you wanna walk. Get it bloody.
บาบายากา
เราตกลงกันแล้ว
หนทางเดียวที่จอห์นวิกจะเป็นอิสระ และสันติ นั่นคือความตาย มันก็ไม่แน่ว่าใครจะตาย จอห์นวิก 4 แรงกว่านรก 22 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์